สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับพบกับ แนวทางฮานอยนะครับสำหรับวันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับเด่นวิ่งรูดนะครับแล้วก็ชุด สอง ตัวนะครับมาดูผลงานของที่ แปด ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ตัวเด่นนะครับ ห้า เก้า สี่ นะครับผมรูดศูนย์กับสอง นะครับรอบธรรมดา หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับสองตัวล่าง ห้า ห้า พี พี นะครับ ศูนย์ แปด สาม นะครับสองตัวล่าง สาม หก ตัวเด่น ห้า เก้า สี่ นะครับห้ามา สี่ มานะครับผม มา สอง ตัว เปิ้ลห้า ห้า สี่ หลักสิบ นะครับรูดศูนย์กับสอง นะครับรอบ วี พี กับรอบธรรมดาไม่มานะครับผม ชุด สอง ตัวนะครับตัวที่ติ๊กนะครับผมไม่มานะครับมาตัวที่ไม่ติ๊กแล้วก็ในไปออกในส่วนของ รอบ พิเศษนะครับผม ห้าเจ็ด นะถ้าจะไม่ผิด นะครับไปรอบพิเศษบ่อยมากในส่วนของชุด สอง ตัวนะผมใครที่ จดสถิตินะครับหรือว่าติดตามผลนะครับผมเดี๋ยวดูกันต่อไปเนาะนะครับ เพราะว่าสูตรเนี่ยเน้นมาในส่วนของรอบธรรมดากับ วี พี นะครับแต่ว่ามันโดดไปออกรอบพิเศษ นะครับก่อนบ่อยมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะผมอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะนะครับนั่นคือผลงานนะครับของวันที่แปดนะครับมาดูแนวทางของวันที่เก้า นะครับผมวันนี้ ตัวเด่นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เก้า สี่ สอง นะครับเด่นรูดศูนย์กับห้าชุดสองตัวนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า นะครับ ศูนย์ ห้า แปด สาม แปด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะไปรอบพิเศษ อีกหรือเปล่าในส่วนของชุดสองตัวนะครับผมตัวที่น่าสนใจในส่วนของตัวเด่นแล้วก็ตัวรูดนะครับ อีกสองสูตรได้หนึ่งกับสาม สี่กับหกนะครับ หนึ่งกับสาม สี่กับหกเนาะติดสี่ชุดเดียวโดดๆในนี้ นะครับผมลุ้นชุดที่มีสี่นะครับผม หนึ่ง สาม สี่กับหกนะในนี้มีหกตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นห้าชุดนะครับศูนย์ สี่ เก้า สี่นะครับแปด สาม แปด หก ศูนย์ หกนะครับผมเป็นห้าชุดห้าคู่เด็ดนะครับผมก็จะอยู่ลักษณะนี้เนาะนะครับถ้าตัววิ่งรูดตัวไหนชนนะครับแล้วก็ตัววิ่งรูดตัวไหนที่มันติดในชุดสองตัว ส่วนมากแล้วมันจะอยู่ที่ห้าชุดนะครับไม่เกินหกชุดนะครับก็ยังไงก็ฝากจดสถิติลุ้นไปพร้อมกันเนาะนะครับฝากไว้เป็นแนวทางประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแนวทางฮานอยนะครับสำหรับวันที่เก้าเมษายนสองห้าหกเจ็ดขอให้พี่น้องสมาชิกมีโชคนะครับต้อนรับสงกรานต์เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ